ท่านผู้ฟังที่เคารพโบราณว่าบุญบาปนี่เป็นคู่คือเงาเด้อเงาสิติดตามเฮาสู่วันบ่มีเว้น แม้นเฮาสิพามันเล่นพามันเต้นแลนพามันแอแอนฟ้อนเงานั่นก็แอนตาม ยามเฮายกย่างย้ายย้ายย่างไปมายามเฮาเอนหลังนอนก็แอนเอนตามด้วย คันว่าเฮาลงห้วยภูผาลายลันขึ้นต้นไม้ผาล้านด้านเขา เงาก็ติดตามเกี่ยวก่อเกี่ยวพันธนังบ่ได้มีย่ำเหินห่างกันไปได้ สารใดแท้คือบุญกับบาปมานหักติดตามกลตามสนบ่เศร้าพี่น้องเอ้ย หวัดดี ครับท่านผู้ฟังที่เคารพเอ้ยน้องที่ฮักแพงรายการมูลมังดั้งเดิมสำหรับผู้สนใจเรื่องครับเรียกว่าปฏิบัติสมาธินะครับวิธีทำสมาธิง่ายๆด้วยพญาศินาว่าท่านหัวตามผมรู้มาเรียนมานำผู้บาอาจารย์ศึกษามาการทำสมาธิเพื่อให้จิตใจสงบนะครับมันมีพลังตัวและก็มีประโยชน์ในปัจจุบัน คือว่าให้ใจสบายนะครับธรรมดาให้ใจสบายคลายทุกข์ จิตใจหนักแน่นมั่นคงอารมณ์แจ่มใสเบิกบาน สมองก็แจ่มใสความจำก็ดีเด้ ทำงานมีประสิทธิภาพเด้ซุ่มนั่งสมาธินะสุขภาพก็ดีนอนหลับสบาย รักษาโรคได้หลายอย่างเรียนหนังสือก็เก่งนะครับที่สำคัญคือได้บุญมากเลยนะครับเนี่ย วิธีทำสมาธิที่มันง่ายๆเนี่ยก็คือครับทำได้หลายวิธีหรอกว่าแต่วิธีที่สะดวกที่สุดก็คือว่าวิธีกำหนดลมหายใจนั่นแหละครับผมอืมอานาปานสตินะครับผมเพราะว่าเฮาหายใจอยู่แล้ว เฮ็ดได้ทุกเวลาครับทุกสถานที่ครับทุกอิริยาบถครับ แม้นั่งยืนนอน เทิงรถก็ตามนะครับ แต่ว่าครับถ้านั่งดีที่สุดก็คือ ยามมื้อเช้าตอนมืดๆจังหน่อยเช้ามืดตอนที่แกงดีมากๆนั่งขัดสมาธิแบบพระพุทธรูปนั่นแหละครับผม เอาตีนขวาทับตีนซ้ายนะครับนะ มือขวาทับมือซ้าย โตตรงหน้าตรงมีสติสัมปชัญญะ หลับตาตามสบายบ่ต้องเกร็งบ่ต้องไปข่มตาทำใจให้สบายที่สุด รวมความนะครับรวมความรู้สึก ที่ทั้งหมดเนี่ยไปอยู่ที่ปลายจมูก พยายามรู้ที่ลมหายใจนะครับลมหายใจเข้าก็รู้ลมหายใจออกก็รู้นะครับเพียงแต่รู้ซื่อๆบ่ต้องไปปรับแต่งนะครับปรับปรุงแต่งลมบ่ต้อง ปล่อยให้มันเป็นไปตามธรรมชาติครับสิ่งที่ทำหน้าที่ครับรู้ว่าให้จิตใจรู้ซื่อๆทำจังซี่ครับเรื่อยไปประมาณจัก ห้ามื้อสิบมื้อยี่สิบเอาว่าห้านาทีสิบนาทียี่สิบนาทีแหละครับบ่แม่นครับยี่สิบมื้อเด้ยี่สิบนาที เฮ็ดดูๆ ถ้าจิตใจบริสุทธิ์มันจะเกิดสมาธิได้เร็ว นะครับเออเด็กน้อยหกปีสิบสองปีเนี่ยสามารถเฮ็ดได้ เกิดสมาธิได้ภายในสิบ สิบห้านาทีทันทีครับง่ายเมื่อจิตใจเริ่มสงบลงมือจะรู้สึกครับอุ่นขึ้นเดี๋ยวบาดธรรมดามันจะรู้สึกเบากายเบามือจะเริ่มรู้สึกแล้วครับแจ้งขึ้น อาจรู้สึกขนลุกคูสั้น บางคนจะรู้สึกครับหลับเพราะว่าสติตามว่าท่านนะครับ ที่นี้เมื่อครับจิตมันสงบหลายขึ้นจะรู้สึกครับโตลอยบางคนจะรู้สึกครับโตโยกโคลงอาจจะรู้สึกครับน้ำตาไหล บางคนอาจจะรู้สึกตัวลำพองเลยครับตัวน้อยอ่าคือจิตเกิดปิติหรือว่าอะไรครับเรียกว่าขั้น อุปจาครับสมาธินะครับอุปจารสมาธิ คือว่าจิตสงบขึ้น จิตสงบขึ้นไปอีก บางคนจะรู้สึกครับลมหายใจน้อยๆลงน้อยลงน้อยลงคือลมละเอียดขึ้นนะนะจนที่สุด คือยังบ่บ่ได้หายใจนี่บางคน อ่าแล้วจะรู้สึกนะครับกายที่อยู่นั้นหายไป นั่นคือสมาธิถึงขั้นครับบอกยังไงว่าอัปปนาสมาธิ อย่าสนใจอย่าสนใจภาพหรือว่าสิ่งใดที่มันเกิดขึ้นสนใจแต่เพียงครับลมหายใจครูบาอาจารย์เพิ่นบอกนะครับง่ายๆเท่านี้แหละครับผมนะ ง่ายนิดเดียวนะ นะครับขอบคุณมากๆเลยที่ใส่ครับรายการพ่อใหญ่สีน้ำผมบนพระสงฆ์องค์เจ้าว่าเป็นผู้ชำนาญนะครับในการนั่งสมาธิแต่ว่าศึกษา เรียนให้พี่น้องได้ศึกษาให้พี่น้องได้เข้าใจถามมาว่าได้ตอบไป ว่าว่าได้ตอบว่าได้ก็บ่ตอบนะครับหาคำตอบจากครูบาอาจารย์นี่แหละครับผมเป็นอาจารย์พ่อใหญ่สีน้ำ อันนี้เขาก็มาคุยกันต่อบาดเอกดาเออ ผมเว้าสู่พี่น้องฟัง เว้าเรื่องครับผู้เก่งคิดค้นครับวิทยุกระจายเสียงโคมานี่นะครับไอน์สไตน์นี่เฮ็ดระเบิดนะครับมาสู่พี่น้องฟังแต่ว่าสรุปแล้วก็บ่สู้พระพุทธเจ้าดอก เพราะว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยเพิ่นเก่งนี่ครับหลายอย่างหลายแนวคนซุมื้อนี่หอก็เก่งบินก็เป็นเด้ เพราะว่ามีเนี่ยครับ ยนต์ยานขี่เครื่องบินหอฟ้าอาศัยยนต์พาขึ้นไปจังขับถึงทีเด้บ่คือตั้งแต่ที่สมัยเจ้าศาสดา เพิ่นเสด็จชั้นฟ้าบ่ต้องขี่ยนต์ยานเด้ครับเพิ่นเสด็จเมืองบาดาลบ่คือขี่เรือไปให้มันยุ่ง ไปโดยยานข้าวหน่อยลาดเดียวนะครับก็ไปถึง บ่คือซุมื้อนี้ครับสิเหินฟ้าต้องครับขี่ยนต์ นักวิทยาศาสตร์ซื้อกล้องก็ได้แก่นะครับเอดิสันนี่สำคัญที่สุดเอดิสันนี่เอดิสันนี่สำคัญเล่าหูจักกันครับทั่วโลกาว่าเขาเป็นคนเยี่ยมเพิ่นผู้นี้หูจักเอาแสงไฟฟ้ามาทำเป็นประโยชน์ เฮ็ดไฟฟ้าเกิดขึ้นโลกากว้างก่อนไผเอดิสันนี่ล่ะ พวกชาวโลกเลยก็ใช้ไฟฟ้าทั่วถึงกันก็เพราะว่าเอดิสันได้คิดหาครับมากคนละเขาเป็นคนทำขึ้นแสงไฟจังได้หุงเด้พวกพ่อลุงและแม่ป้าจำไว้ผู้เก่งนี่ครับชื่อว่าเอดิสันเด้ผู้เฮ็ดนะครับไฟฟ้าให้เฮาใช้ สำคัญนี่เอดิสันนั่นนั่งอยู่บ้าน แสงไฟฟ้าผ่านไปทางบน เลยเป็นคนหวนคิดนะครับเรื่องแสงไฟฟ้าควรเอาแสงมาใช้เป็นแสงไฟสิได้บ่แล้วคิดเนาะ ทั้งเราคิดทั้งเราคนก็เลยได้ดังหมายนะครับเฮ็ดไฟฟ้าขึ้นใช้ก่อนหมู่ในโลกา เขาเป็นผู้มีบุญคุณพวกเฮานะครับควรย่อย่องเด้เอดิสันทำได้จังมีไฟโลกครับเกิดหุงเปรียบใส่กันบ่ได้สัมมาสัมพุทธเจ้าศาสดาพระสัมมาครับเพิ่นนั่นเก่งเกินไผ ชาวพระรังสีนะครับพระองค์อยู่สายไว้เกินเกินร้อยเพิ่นผู้นี้พระองค์ คันพระองค์นะครับสิเอาใส่แสงสว่างนะครับส่องไปให้ เออ แสงของเพิ่นเนี่ยสัพพรังสีพระองค์หุ่งสวัยเกินร้อยของเพิ่น คันพระองค์สิเอาใส่แสงสวัยนะครับแจ้งส่องบ่หาไฟฟ้าอยู่ฟ้ามาไต่กะส่องแสงดอก วีซ่านะครับคือความรู้นะครับเฮ็ดระเบิดเพื่อทำลายไอน์สไตน์ ไอน์สไตน์เนี่ยเขาทำลายศาสนานะครับบ่ย่อย่องเด้เพราะหยังพอไปคัดไปคล้อง กับวิชาพุทธศาสตร์เด้ เออถึงสามารถรอบรู้กะหวังขา หมู่ประชาเด้เนี่ย ฟ้าหำห้องพอไฟแล่นจังเป็นแสงแม่นบ่ได้เอดิสันนี่ก็เลยคิดอยากได้แสงเนี่ยมาใส่ เออ <coughs> ก็เลยสำเร็จได้เพราะปัญญานะครับ หาสอดส่องเอาแสงไฟฟ้าครับมาใส่ได้ดังหมาย ผู้จังสี่นะครับว่ามีประโยชน์ต่อโลกา พวกหมู่เฮาควรนี่ครับย่อว่าเพิ่นนี่ก็ดีเยี่ยมเด้ครับผม เออ คนเก่งๆนี่หลายเด้ ในบ้านในเมือง ในโลกเฮานี่ ก็คือว่านั่นล่ะหาลางคนเข้าไปวัดไปว่าก็ ไปจำศีลไปภาวนา ไปเว้าพื้นลูกไผ่ไปเว้าพื้นลูกเขยก็มีเด้ บ่ได้บุญดอกผู้จังซั่น ไปจำศีลฮู้จักบ่ ไปรักษากายโต อ่า เพิ่นว่า บ่ให้เกิดปัญหา รักษาปากวาจาอย่าตั๋วอย่าหลอกไปวัดนั่น เวลาสิเว้าออกให้พอประมาณ อย่าครับให้ปากประสานโต้เถียงคนอื่นสิเป็นบาปนักหมื่นบ่แม่นจำศีลนี่นั่น พระมุนินของเฮาตรัสบอก อย่าให้ใจเปลี่ยนปอกับโลภโมโทโส บ่ให้ลืมพุทโธสงบไว้ก่อนเฮ็ดให้ถือกับกันบ่อนนะครับของพระสัมมาคอยหูไว้สาจำศีลมันจังแม่น เออไปจำศีลไปนอนคุยหมู่ศีลบ่อยู่เลยหนีไปไกล บ่รักษากายใจก็เลยเสียประโยชน์เพิ่มตั้งแต่โทษบุญแลนหนีป่าได้หาลางคน ไปจำศีลไปว่างไปละตัวไปชำระนะครับกายใจของโต บนใดมันพาโรให้กำจัดออก ให้มันเจียงทางนอกและก็เจียงทางใน บนใดมันเป็นไพ่ให้ครับเลิกให้ละเพิ่นว่า ให้จิตใจเป็นพระนะจังแม่นจำศีล ไปจำศีลอย่าไปซื่อๆ ใจมันวือหรือว่าใจมันค้อนให้รู้จักสั่งสอนเจ้าของจังแม่นใจมันแล่นให้ดึงครับมันด้วยศีล ใจมันครับบินให้เอาศีลขนาบเพิ่นว่า ให้เอาศีลมาปราบโลภโมโทโส เลยเราเกิดเป็นโตจำศีลนั่นล่ะฮู้บ่เพิ่นบอกไปจำศีลเนี่ยคือไปอยู่วัด สิขอบอกให้ชัดๆไปรักษาตัว รักษาความโมโหอย่าให้มันเกิด ให้รักษาเอาเถิดครับความโลภโกรธหลงนี่รักษากายให้ตรงจิตใจให้ซื่อบ่ให้ใจมันวือไปภาวนา อ่าให้ยับยั้งมันสาตัณหากิเลสเนี่ยมันจังนี่ครับบ่เป็นเพศเรียกว่าจำศีลนั่น จำให้ดีย่ำไปนอนวัดนี่สิขอบอกให้ชัดนี่ครับย่ำมานอนจำศีลนั่น อย่าสิแย่งกันกินอาหารกันอยากนั่น แนวใดนี่ครับถือปากอย่าอยากครับก่อเวรเพิ่นว่าจงทำความเข้าใจกันตามนะครับคำบอกให้เห็นกายทางนอกเห็นกายทางในภาวนาลงไปอย่าได้ขี้คร้าน ให้รู้จักคิดอ่านครับไล่ตัณหาเพิ่นว่าต้องใส่ภาวนาทำใจให้มันอยู่ อย่าให้ใจมันลูไปตามอารมณ์ให้รู้จักสะสมเอาบุญจังแม่นรักษาให้ถึงแก่นจำศีลครับเพิ่นว่าจำวัดขัดศีลเนี่ยมันเป็นจังซั่นเด้ อันนี้ บ่แม่นไปเถียงไปคุยกันย่ำไปวัดไปว่าเพิ่นว่า หาลางเทื่อก็วินัยธรรมสองคำเพิ่นว่า นะครับ ได้แก่องค์พระพุทธเจ้านะครับเพิ่นบอก บ่ไปไสเด้ เพราะว่าทำวินัยแทนองค์พระบาท พระสิทธัตถ์นะครับตถาคตา เดี๋ยวนี้พระสัมมาของเฮาก็ยังอยู่เด้ทำวินัยก็เป็นครูพระสัทธาขอให้ทำเอาสาสวรรค์ก็ได้หรือสไปเมืองใหญ่คือพระนิพพานพุ่นต้องรู้จักให้ท่านรักษาสภาพ ให้ครับจัดตัวบาปด้วยข้องครับของศีลภาวนาให้เกิดเป็นอาจินนิพพานได้แน่เพิ่นว่ารักษาศีลอยู่ไสก็ได้เด้อพี่น้องเอ้ยเพิ่นว่าไว้ศีลอยู่น้ำเฮา ต้องรักษาบ่เศร้าเด้อครับจังบ่เป็นบาปโปรดจงทราบรักษาเจ้าของบ่ให้กายลำพองว่าจะบ่หยาบ ใจบ่หาบความโลภโกธานะครับใจบ่บาปความโลภโกรธหลง เลยเป็นใจโดยตรงนะครับฮู้จักสาแน่เพิ่นว่า เออศีลบ่ได้เป็นไข้ แต่ว่าได้รักษาศีลเด้ เออศีลบ่ได้เป็นไข้แต่ว่าได้รักษา ศีลก็คือกายาของเฮาฮู้บ่ศีลนั่นเป็นตัวก่อให้เกิดครับบุญมีมาเด้พอกายาครับบ่ได้เฮ็ดบาป วาจาหยาบเฮาก็บ่มีครับใจก็ดีโสภาทุกอย่างบุญต่างๆก็เลยเกิดมีมาทนตัว ครับพี่น้องเอ้ยเออ ศูนย์ แปด เก้า ห้า เจ็ด ศูนย์ แปด หก สี่ ศูนย์ หนังสือมุ่นมั่งดังเดิมเล่มเดียวเป็นหมอสูตรหมอขวัญหมอประเภทนี้ได้สำบาย เรียบร้อยเบิดอยู่หั่นเป็นพันๆเรื่องนะครับ เล่มนั้นมันหนักเป็นกิโลพุ่นเด้ครับเล่มนึงอ่ะ นะเล่มนั้นมันมีเบิดผมถอดมาใส่หั่นอันเดียวเอาใส่เล่มนั้นเล่มนี้ลางคนมาถามขึ้นเฮือนเฮ็ดจังได๋น้อตั้งศาลเฮ็ดจังได๋น้อทำนายฝันเฮ็ดจังได๋น้อเอ่อฝันบ่ดีเฮ็ดจังได๋แก้ไขจังได๋แน่ เอ่อปอบเข้าโพงกิน โอ้ยมันก็หลายเล่มเอามาใส่เล่มเดียวกันแล้วเลยจบ นะครับ มื้อนี้โอ้ สิตอนนี้คือสิเบิดเวลาแล้ว เอาไว้ตอนใหม่เด้อ ตอนใหม่นี่เป็นตอนต่อไปผมสิเว้าเรื่องนี้ละอ่าเรื่องครับ เรื่องเข็ดเครื่องขวงผีปอบผีเปรตผีสมก นี่ละแก้ไขกันอย่างใด มื้อนี้ลา สำบายดีสวัสดีครับ